เรื่องของครัวเราก็คุยไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของ Sink ล้างจานกันบ้างนะครับ ว่า Sink ล้างจานเนี่ยมันมีอะไรที่เราจะต้องวางแผนในการทำ Sink ล้างจานบ้างนะครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในช่องของ Kongworkshop นะครับ ช่องที่จะมาบอกเรื่องราวของงานตกแต่งภายในและงานก่อสร้างทุกประเภท ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่เราจะนำเสนอข้อมูลดีๆให้คุณนะครับ พวก จานหรือทำความสะอาดอาหารนะครับ เราก็ควรจะอยู่ในพื้นที่ที่ติดกับหน้าต่างนะครับ ซึ่ง หรือเป็นที่ที่ระบายอากาศนะครับ เพราะว่าพวกนี้เราล้างจานตลอดเวลา แล้ว มันก็จะเกิดเป็นความชื้น ถ้าคุณมี Sink ล้างจานที่ติดกับหน้าต่างได้ อันดับแรกคือมันจะช่วยในการฆ่าเชื้อนะครับ แล้วทำให้ Sink ล้างจานของคุณแห้งเร็ว แล้วก็ ไม่เกิดพวกแบคทีเรียนะครับ ส่วนวิธีการออกแบบนะครับ ความสูงเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ 80 เซนนะครับ แต่ว่าถ้าคุณสูงหมายถึงว่าคุณสูง 180 หรือถึง 190 ขึ้นไปเนี่ยอาจจะสูงได้ถึงประมาณ 90 เซนเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ลักษณะของสรีระร่างกายของคุณนะครับ คุณก็อาจจะลองดูนะครับว่าถ้าคุณยกแขนมา แล้วแขนมันสูงขึ้นมา อันนี้คุณก็จะเมื่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาคุณล้างแล้วคุณก้มลงไป คุณก็จะปวดหลังนะครับ คุณก็ควรจะใช้งานด้วยความพอดีนะครับ ก็โดยปกติคนเอเชียจะอยู่ที่ประมาณ 80 เซนนะครับ ส่วนเรื่องการเลือก หลุมล้างจานนะครับ ว่าคุณจะเลือกแบบไหนนะครับ ก็มันก็จะมีวิธีการเลือกอยู่นะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับว่าสมมติว่าผมใช้ Sink ล้างจานที่เป็น 2 หลุมนะครับ แล้วมีชานพักนะครับ ผมก็จะเลือก ตัวที่ มีเหมือนเป็น เชลฟ์นะครับ หรือว่าสแตนเลสนะครับ เอามาวางไว้บนชานพักของตัว Sink นะครับ เพื่อที่จะให้พอเวลาล้างเสร็จเราไปคว่ำไว้แล้วน้ำอาจจะหยดลงไปที่ตัวชานพักของ Sink สแตนเลสแล้วน้ำก็จะไหลลงมานะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ใช้ ที่เก็บจานชนิดที่สำเร็จรูปนะครับ อันนั้นคุณก็ไม่ต้องใช้ชานพักนะครับ ถ้าคุณไม่ต้องใช้มันก็จะทำให้คุณไม่เสียพื้นที่นะครับ แล้วส่วนที่คุณมีพื้นที่เหลือเนี่ยคุณสามารถใช้เตรียมของก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ทำอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณนะครับ ว่าคุณจะเลือกแบบไหน Sink ก็ล้างจานก็ควรลึกสักหน่อยนะครับ อย่าให้มันตื้นมาก เวลาคุณจะล้างพวกของที่มันมีขนาดใหญ่เช่นหม้อนะครับ มันก็จะได้วางลงไปเต็มๆนะครับ แล้วก็ จะ ล้างง่ายสะดวกนะครับ แล้ว ข้างใต้ของ Sink นะครับที่เราทำไว้นะครับบางทีเราก็ใช้เก็บของนะครับแต่ว่าตัวบานเปิดด้านล่างของ Sink นะครับผมแนะนำให้มีรูระบายอากาศนะครับซึ่งอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมเคยทำมา ผม ที่บ้านผมเองเนี่ยผมกลัวไม่เรียบร้อยผมก็เลยทำหน้าบานที่ปิดสนิทแต่กลายเป็นว่าข้างในเนี่ยมันเกิดความชื้นนะครับเกิดเป็นจุดอับหรือมีเชื้อราได้นะครับ ผมก็เลย ต้องมาบอกกับทุกท่านนะครับว่ายังไงนะครับตัวบานเปิดของ Sink นะครับควรจะเป็นเกล็ดนะครับหรือเป็นช่องระบายอากาศนะครับเพราะว่าอย่างเวลาพวกเนื้อสัตว์นะครับที่เราเอามาจากช่องฟิตนะครับเราเอามาล้างหรือเรามาพักน้ำเพื่อให้มัน ละลายนะครับมันก็จะไปวางไว้อยู่ตรง Sink แล้ว Sink เนี่ยจะเกิดเป็น condense นะครับหรือเป็นหยดน้ำพอเกิดเป็นหยดน้ำด้านใต้เนี่ยมันจะเกิดความชื้นนะครับพอเกิดความชื้นข้างล่างมันก็จะเป็นเชื้อรา แล้วถ้าเราไม่มีระบายอากาศของบานตู้นะครับ มันก็จะทำให้ข้างล่างอับชื้นนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์จริงของผมนะครับที่อยากมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของหน้าต่างที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับอันนี้ถ้าใครที่สามารถวางตรงหน้าต่างได้นะครับมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับทั้งลม ก็จะช่วยให้แห้งเร็วแล้วก็แสงแดดช่วยฆ่าเชื้อนะครับ ก็ Sink ก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับเรื่องของก๊อกน้ำความสูงของก๊อกน้ำด้วยนะครับอีกอันนึงนะครับที่ผมลืมพูดไปอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับว่าคุณจะใช้ก๊อกน้ำที่ความสูงเท่าไหร่ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือด้านใต้ของ Sink ล้างจานถ้าคุณติดเครื่องกรองน้ำนะครับคุณจะต้องเดินสายไฟนะครับให้ช่างเขาวางงานระบบไว้ให้คุณก่อนนะครับก่อนที่คุณจะมาติดเครื่องกรองน้ำข้างล่างนะครับแล้วก็ต้องดูว่า Sink ของคุณมีที่เจาะสำหรับ น้ำดื่มตรงไหนนะครับให้บางรุ่นสำหรับ Sink ก็จะมีที่เจาะมาให้คุณแล้วนะครับที่เขาจะอุดยางมาให้นะครับ อันนี้ก็ เป็นเรื่องของ Sink ล้างจานทั้งหมดนะครับที่เป็นประสบการณ์การทำงานของผมนะครับ ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูในช่องของ Kongworkshop นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ